สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้จะมาเม้ามอยอะไรดีนะ มามอยเรื่องนี้ดีกว่าเพื่อนๆค่ะสาเหตุที่ทำไม สาวไทยหลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะกลับไทยนะรวมทั้งไนด้วยนะอันนี้คือเอาตามความคิดเห็นส่วนตัวอะไรก็ตามที่ได้ยินมาหรือว่าได้ไปสอดส่องมานะไปสารในเรื่องชาวบ้านมาเนาะก็มีหลายๆคนนะสาเหตุว่าทำไมสาวไทยที่ได้สามีต่างชาติแล้วกันนะครับว่ากับสามีต่างชาตินะสามีต่างชาติ ไม่ใช่แค่ฝรั่งนะก็คือไม่อยากจะกลับประเทศไทยนะคะสาเหตุเหล่านี้นายคิดว่าน่าจะตรงใจกับหลายๆคนนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอา อันดับแรกก็แล้วกันอันดับแรกคือ พอกลับไทยทีเอาเรื่องใกล้ตัวแล้วกันนะเรื่องใกล้ตัวแล้วกันนะพอกลับไทยทีนะบางทีก็ พ่อแม่ญาติพี่น้องพ่อแม่ตั้งไว้อยู่บนหิ้งอยู่แล้วนะพ่อแม่พี่น้องตั้งไว้บนหิ้งนะบางทีก็ นะญาตินู่นนี่นั่นนะพอมาแล้วบางทีก็พอเรากลับไทยเนี่ย บางทีเราก็ต้องกลับไปที่บ้านไปเยี่ยมบ้านใช่ไหมเพื่อนขาและก็ คนรอบบ้านนะคนรอบบ้านนะคนรอบบ้านก็จะแบบว่าประมาณว่า ไหนๆก็มาแล้วอ่ะเอายืมตังค์บ้างละ เลี้ยงหน่อยบ้างละ นู่นนี่นั่นบ้างละนะพอถ้าเราไม่ให้บ้างละ หาว่าเรา รวยแล้วยิง ได้ผัวฝรั่งแล้วยิงไม่ช่วยเหลือเขานู่นนี่นั่นนะอันนี้คือสาเหตุหลักสาเหตุแรกคือนายคิดว่านะหลายๆคนน่าจะเจอแต่สำหรับตัวนายคือ ยังไม่เจอนะเพราะว่านายยังไม่ได้พาสามีไปบ้านเลยเพื่อนขานะค่ะคือตั้งแต่รู้จักกันนะคือก็เอ้ากี่ปีคือนายยังไม่ได้เคยพาแกไป พ่อแม่นะก็คือแต่ว่าคือที่ไปเที่ยวคือพี่ลงที่สาวคือมาเจอแกแล้วแหละเนาะแต่กับพ่อแม่ยังไม่ได้เจอทีนะเพื่อนกันเนาะแต่หลายๆคนนายคิดว่าหลายๆคนจะเจอปัญหานี้นะบางทีก็ นะเลี้ยงหน่อยตาเลี้ยงนู่นหน่อยนะซื้อนี่ให้หน่อยนะโน่นนี่นั่นนะพอเราปฏิเสธไปนะบางทีก็ เนาะเพราะและที่สำคัญถ้าเราให้คนคนหนึ่งแล้วอีกหลายๆคนไม่ได้เอามาว่าเราอีกถ้าเราให้ทั้งหมดเอามันไม่ใช่เรื่องของเราถ้าเราให้บางคนเอาเลือกปฏิบัติอีกนี่แหละบางทีมันเป็นปัญหาหนักใจนะหนักใจนะ หนักใจแทนที่จะไปแบบว่าการกลับไทยคือเป้าหมายคือการไปพักผ่อนนะส่วนใหญ่ก็คือ หลายๆคนคือจะไปพักผ่อนนะคือทำงานมาหนักนะทำงานเหนื่อยนะคืออยากจะไปพักผ่อนสมองนะบางทีก็ เครียดยิ่งกว่าเดิมเครียดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะบางทีเนาะนี่แหละบางคนสาเหตุหลักนะคิดว่านะสาเหตุหลักจะประมาณนี้นะ เอา สาเหตุคำถามยอดฮิตต่อไปก็คือ ก็ประมาณว่านะมาสอดส่องซอดแทรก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 นะบางทีก็ สามีรวยหรือเปล่าล่ะสามีนู่นนี่นั่นล่ะเอาถ้าสามีแบบว่ามีการแอนตี้ด้วยถ้าสามีไม่หล่อสามีอ้วนสามีเกย์ฝรั่งเกย์นู่นนี่นั่นก็เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือ มีการแอนตี้อีกนะบางทีแต่ฝรั่งเขาคือฟังไม่เข้าใจก็จริงแต่ว่าคือเราอะรู้สึกแบบว่านะทำไมนะ นะบางทีก็เขาเอากันเนี่ยไม่ใช่แค่ความหล่อความปังความหนุ่มนะบางทีเรารักกันก็คือเขาดูแลเราได้เราก็เอานะบางทีเนาะ ที่ <coughs> ไม่อยากจะให้ไปแบบว่าไม่อยากจะไปแบบว่าเขาเรียกอะไรให้เจนบางทีก็หลายๆคนก็คือแอนตี้นะแอนตี้นะบูลลี่แล้วกันนะบูลลี่ฝรั่งนะแล้วก็ฝรั่งส่วนใหญ่ ก็นะเขาก็แบบว่าปล่อยแบบก็กลับไทยทั้งทีคือ ไม่ต้องไปจำเป็นต้องใส่สูทนะบางทีก็นะก็แบบว่าธรรมชาตินะธรรมชาติด้วยนะบางทีก็นี่แหละคืออันดับสองก็คือแบบว่ามีการบูลลี่ฝรั่งนะฝรั่งไม่หล่อฝรั่งแก่ฝรั่งไม่รวยนู่นนั่นว่ากันไปเนาะ เอา อันดับสามนะข้อที่สามนะส่วนใหญ่ก็แบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วกันนะถ้าเป็นผู้หญิงอันนี้ไปฟังมาคือไนท์คือยกไปเลยเรื่องนี้นะ มีลูกกี่คนมีลูกแล้วหรือยังทำไมไม่มีลูกทำไมนู่นนี่นั่นนะส่วนใหญ่ก็จะเจอ คำถามนี้เหมือนกันนะคำถามนี้เหมือนกันเมื่อไหร่จะมีลูกฝรั่งมีลูกกี่คนแล้วล่ะเลี้ยงดีไหมเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้าข้างบ้านนะป้าข้างบ้านส่วนใหญ่ก็ป้าข้างบ้านอะไรที่เขาเรียกอะไรที่มาสอดส่องอ่ะสอดส่องสอดแทรกนะบางทีก็นะหลายๆคนก็จะเจอนะนายคิดว่าหลายๆคนก็จะเจอปัญหานี้หน่อยเหมือนกันนะเพื่อนขาเนาะ นี่แหละส่วนใหญ่ตามที่นายคิดนะตามที่นายคิดแล้วก็ไปเจอมาไปเจอก็จะประมาณนี้ว่าทำไมบางทีก็เพราะอะไรเพราะ ก็เรียกอะไรเหตุผลหลักเหตุผลใหญ่ก็คืออยากจะไปพักผ่อนคือไม่อยากจะไปว่า ไม่อยากจะกลับไปแล้วคือมีปัญหามากกว่าเดิมไงมีปัญหามากกว่าเดิมนู่นนี่นั่นนะและบางทีก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะนะบางทีก็พอไปบ้านเสร็จเอาทำไมไม่ไปสร้างบ้านทำไมไม่ซื้อรถทำไมไม่เอา ฉันไม่ได้ไปอยู่นะฉันแค่ไปเที่ยวกลับไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมบ้านนะไปเยี่ยมบ้านนู่นนี่นั่นนะไม่ได้ไปอยู่นะคือจะต้องกลับมาไม่รู้สร้างไว้ทำไมอ่ะสร้างไว้ให้ปลวกกินเหรอนู่นนี่นั่นนะนะก็จะแบบว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้าเป็นคนในครอบครัวเขาก็คงเข้าใจนะบางครอบครัวก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยนะบางครอบครัวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยนะยิ่งกว่าคนนอกอีกบางทีอ่ะคนในอ่ะสำคัญยิ่งกว่าคนนอกอีกบางทีไม่ว่ากับบางครอบครัวนะครับไม่ได้เหมารวมนะแต่ก็ มันก็มีแหละมันก็มีนะก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายแล้วเรื่องครอบครัวนะครอบครัวแบบว่า ยิ่งกว่าคนนอกอีกนั่นเองเนาะ นี่แหละ อันนี้คือยังไม่เจอกับตัวนะยังไม่เจอกับตัวแต่ว่าก็คือขนาดอยู่นี่นะขนาดอยู่อันนี้คือไม่ได้เผาไม่ได้หมอเผาแต่เม้ามอยขนาดอยู่นี่คือไม่ได้ยังไม่ไหนก็ยังไม่ได้กลับนะไหนก็ยังแบบว่าไม่ได้กลับก็คือหลายปี4 ปีแล้วว่าไง4 ปีแล้วไหนก็ยังไม่ได้กลับนะกลับไทยนะก็คือ แต่ก็ยังมีนะบางทีก็ไม่ได้อันนี้คือไม่ได้พูดคือยังมีแบบว่าญาตินู่นนี่นั่นนะคนรู้จักนู่นนี่นั่นทักมาปั๊บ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 นะขอยืมนู่นนี่หน่อยนะพอให้ไปครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามพอให้ไปครั้งแรกก็จะมีครั้งที่สองพอครั้งที่สองก็เหมือนครั้งที่สามนะแต่พอเราปฏิเสธไป <laughs> พอให้หลายๆครั้งบางทีก็ถึงมันจะจำนวนเงินคือมันไม่ได้เยอะแต่มันก็เป็นเงินไงถึงจะไม่ได้เป็นก้อนโตแต่มันก็เป็นเงินนะเป็นเงินที่จากน้ำพักน้ำแรงนะ ก็แบบว่าพอเราปฏิเสธไปเขาก็แบบว่า เบะปาก <laughs> เบะปากนะทำไมไม่ช่วยโน่นนี่นั่นนะขนาดเราก็ช่วยไปแล้วนะบางทีเราก็ช่วยไปแล้วคือแบบว่าช่วยแบบว่า บางทีอ่ะทักมายืมที่ก็จริงนะแต่คือนายก็คือไม่ได้หมายไม่ได้เอากลับนะบางทีครั้งที่หนึ่งคือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามคือช่วยนะช่วยว่าไม่จำเป็นต้อง ไม่เอาคืนนั่นเองนะแต่มาครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าที่หกคืออันนี้คือนายก็คือปฏิเสธเลยนะปฏิเสธเลยนายก็คือปฏิเสธตรงๆไปเลยแบบว่านายก็คือ โอนเงินกลับไทยแค่ครั้งเดียวนะเดือนละครั้งนะเดือนละครั้งคือถ้ายังมีเหลืออยู่นายก็จะได้ช่วยคนอื่นนะส่วนใหญ่คือนายก็คือแบบว่าเดือนละครั้งแค่นั้นนะไม่มีแบบว่าไม่มีเอ็กซ์ตร้าไม่มีเพิ่มเติมนะคือเอาแค่นั้นนะแค่นั้นเดือนละครั้งนะคือให้แม่ของพ่อนู่นนี่นั่นนะคือ เล็กๆน้อยๆใส่บัญชีของเราเก็บไว้นะแต่ถ้าเหลือจริงๆถ้าเขามีเขาแบบว่าถ้าเขาต้องการนะคือแต่ก็แล้วแต่อารมณ์เราด้วยนะถ้าอารมณ์ดีโอเคก็จะให้นะนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลในคิดว่าก็จะสาเหตุประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาเม้ามอยพอเป็นหอมปากหอมคอนะเพื่อนๆกับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรหรือว่าเพื่อนๆเจอสาเหตุที่ไม่อยากกลับไทยยังไงสามารถมาเม้นกันได้มาเม้ามอยกันได้มาบอกมาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์กันนะจะได้ออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพื่อนๆค่ะนะคะคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอเจอใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ